สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel นะครับ เกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้นะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆเกี่ยวกับกระถินนะครับ พืชที่จะใช้ในการลดต้นทุนนะครับ อีกชนิดหนึ่งเนาะมีโปรตีนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะไปติดตามสาระดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหัวไร่ไปนา Channel นะครับ ไปติดตามกันเลย ก่อนจะไปติดตามสาระดีๆกับความรู้นะครับ ในช่องหัวไร่ไปนาต้องขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์ ร้อยแปดเกษตร ดอทคอม นะครับ ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกกระถินนะครับ การนำกระถินมาให้เป็นอาหารสัตว์เนาะ เริ่มต้นกันเลยกระถินเนี่ยบางพื้นที่นะครับ เขาก็เรียกว่าผักกระเสดนะครับ บางพื้นที่เขาเรียกว่า ปือตาแปรเลาะนะครับ หรือเรียกว่าผักอีเศษก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่อยากให้รู้ว่ามันคือกระถินชนิดเดียวกันนะครับ ในกระถินมีโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉลี่ยมีเบต้าแคโรทีนสูงเนาะ ก็เหมาะ เหมาะเป็นอาหารเพื่อลดต้นทุน เหมาะต่อเป็นอาหารแทนหญ้าแทนฟางเนาะ สำหรับเพื่อความหลากหลายของสารอาหารนั่นเองนะครับ กระถินนะครับเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ มีโปรตีน สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าหญ้า ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหวายหญ้าขนที่ผมเคยแนะนำ ทำคลิปไปแล้วนะครับ มีความชื้น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นพืชที่หมักยากนะครับ กระถินสดเนี่ย โดยปกติแล้วชาวเกษตรกรหรือเราๆท่านๆเนี่ยจะชอบเอากระถินเนี่ย ตัดตัดตัดนะครับ แล้วก็ให้ให้วัวให้ควายเราเลยนะครับ เขาบอกว่าการให้กระถินสดเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ในการให้ในแต่ละมื้อนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าในกระถินเนี่ยมันมีสารพิษนะครับ มีสารพิษนะครับ ชื่อว่ามิโมซินนะครับ อาจทำให้สัตว์เลี้ยงเราเสียชีวิตได้นะครับ การให้กระถินสดเนี่ยเขาเลยกำหนดไว้ว่ามีเกณฑ์อยู่ว่านะครับ อาหารให้สุกรนะครับ ให้หมูนี่แหละนะครับ ใช้กระถินได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมื้อ นะครับอาหารให้สัตว์ปีกไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับ เป็ดเนี่ยให้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมื้อเนาะ แล้วก็อาหารให้สำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องไม่ว่าจะเป็นวัวควายกระบือนะครับ ให้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมื้อ นี่ก็คือการให้แบบสดเนาะ เรามาดูว่าสารพิษนะในกระถินเนี่ยโดยพบสารพิษชื่อว่าสารมิโมซินนะครับมีปริมาณมากนะครับเป็นพืชตระกูลเดียวกับไมยราบเนาะ มิโมซินเนี่ยเป็นพิษต่อสัตว์ กระเพาะเดี่ยวนะครับเช่นไก่เป็ดห่านสุกร และยังเป็นพิษต่อสัตว์เคี้ยวเอื้องทุกชนิดแน่นอนวัวแล้วก็เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับมีพิษแน่นอนนะครับสารพิษตัวนี้จะไปทำให้ระบบย่อยอาหารของสัตว์ผิดปกติ สัตว์มักจะมีต่อม ไทรอยด์โตอาจทำให้สัตว์ถึงแก่ความตายได้เนาะถ้าได้รับมาในปริมาณมากๆสัตว์อาจมีปัญหาหรือถึงแก่ความตายได้เรามาดูว่าวิธีการลดสารพิษแบบนี้นะครับเขาลดกันยังไงนะครับก็จะมีอยู่สามข้อหลักๆนะครับ วิธีแรกนะครับ เอาไปตากให้แห้งนะครับ หนึ่งถึงสาม วันเนี่ยจะช่วยสามารถลดสารพิษได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือการนี่คือวิธีการลดข้อแรกนะครับ ส่วนวิธีการลดข้อที่สองก็คือนำใบกระถินไปนึ่ง หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ จะช่วยลดสารมิโมซินได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ การลดสารพิษข้อที่สามก็คือนำใบกระถินไปแช่น้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถลดมิโมซินได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการแช่น้ำจะดีกว่าทุกวิธีนะครับที่ผมได้กล่าวมาเนาะ ใบกระถินเนี่ยนะครับนอกจากจะมีประโยชน์นะครับ มีโปรตีนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่มันก็มีโทษเนาะมีโทษเนื่องจากว่าเราใช้ในอัตราที่มากเกินไปหรือครับหรือว่ายังไม่ลดสารพิษมิโมซินตัวนี้มันก็อาจจะทำให้สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้มีปัญหาหรืออาจเสียชีวิตไปได้นะครับแนะนำอย่างหนึ่งวัวที่ท้องนะครับไม่แนะนำให้เอาใบกระถินให้วัวท้องกินนะครับเพราะอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการทำให้วัวตายหรือวัวแท้งนะครับได้เนาะ สำหรับ วัวทั่วไปนะครับวัวเด็กวัวหนุ่มนะครับวัวที่แข็งแรงปกตินะครับสามารถให้ภายในมื้ออาหารได้โดยผมแนะนำนิดนึงคือเอายอดอ่อนนี้ออกนะใครที่ให้เป็นแบบสดนะครับก็ตามเกณฑ์ที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับส่วนใครที่ มีเวลามากพอผมก็แนะนำให้ไปแช่น้ำผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะครับถึงมาให้วัวควายนะหรือสัตว์เลี้ยงเรากินได้เนาะการให้ใบกระถินเนี่ยก็ไม่ควรที่จะให้ในปริมาณที่แบบมื้อหนึ่งให้ทั้งหมดเป็นใบกระถินอย่างเดียวอาจจะเป็นเป็นอาหารเสริมผมแนะนำเป็นอาหารเสริมมากกว่านะครับอาจจะให้เป็นหญ้าเป็นฟางเป็นใบกระถินเป็นใบกล้วยเป็นใบอ้อยเป็นใบข้าวโพดนะครับให้สับเปลี่ยนระหว่างมื้อไปเรื่อยๆนะครับวัวเราจะได้ไม่กินแบบจำเจเนาะจะได้ไม่เบื่อเนาะเพิ่มการเรียกว่าเพิ่มอรรถรสดีกว่าเพิ่มอรรถรสในการกินอาหารความสมบูรณ์นะเพื่อความสมบูรณ์ของวัวเนาะสำหรับสวนของผมก็มีปลูกใบกระถินเหมือนกันนะผมจะพาไปดูต้นกระถินกันเลยนะครับเพิ่งปลูกเองนะครับเราไปดูกันเลย ตัวนี้ก็เป็นแปลงกระถินนะครับ ที่ผมได้ทำการปลูกไว้เนาะ นี่ก็จะเห็นนะการปลูกก็ไม่ยากครับ เนี่ยกำลัง กำลังเกิดแล้วนะครับ ผมก็ใช้วิธีเอาเมล็ดมันนี่แหละนะครับ ในฝักมันไปเพาะนะครับ แล้วก็ เพาะในถุงชำไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณสามเดือนนะครับประมาณ สามสี่ เดือนก็โตประมาณนี้นะครับ ผมก็มาปลูกนะครับ การปลูกก็ไม่ยากครับ ปลูกขุดหลุมปลูกเลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไร กระถินเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งมากเลยนะครับ พืชทนแล้ง แล้วก็ปลูกง่าย ไม่ต้องรดน้ำอะไรมาก รดน้ำเฉพาะตอนปลูกนะครับ ตอนปลูก รดน้ำเฉพาะตอนปลูกมันก็ขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมก็ขึ้นแล้ว ง่ายมาก ปุ๋ยก็ใส่ครั้งเดียวนะครับ ปุ๋ยคอกเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่มันโตแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นต้นที่ปลูกเอามาปลูกก่อนนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วเห็นไหมครับ นี่แล้งมากเลย สังเกตว่า ไม่มีความชุ่มชื้นอะไรเลยนะครับ แต่ว่า กระถินเนี่ยมันจะโตแล้วก็ออก ออกยอดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกไปครับ ก็คือเวลาให้ วัวเรากินให้เด็ดเอาตรงยอดตรงนี้ออกเนาะ ยอดอ่อนตรงนี้นะครับ เอาเด็ดออก เด็ดออก เด็ดออก เด็ดทิ้งนะครับ แล้วก็เอาส่วนตรงนี้ตรงที่เป็นใบเขียวๆนี้ให้นะครับ เป็นใบเขียวๆอย่างเงี้ยให้ นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ที่สวนผมหัวไร่ไปนานะครับ ดูบรรยากาศมีเสียงกบร้องด้วยนะครับ มีหญ้าเขียวชอุ่มนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกับบรรยากาศภาพตอนเย็นๆเนาะกับหัวไร่ไปนา Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหัวไร่ไปนาผม WasanNoy ขอลาไปก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวฉบับมือใหม่เนาะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย